ครับก็ Bangkok Health Day เนาะนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะ
ค่ะ อ่า
ครับที่แบบว่าส่งเสริมให้กับทุกคนแบบ รักสุขภาพนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองนะครับอย่างที่ลิศเรียนมาเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะเรื่องของการออกกำลัง
ค่ะ โดยตรงเลยนะค่ะ
ใช่ครับการออกกำลังกายหรือว่าการที่แบบว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากเราการที่แบบไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากจริงบางคนแบบเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มาจากที่เราแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยทำอะไรเลยนะครับมันก็เลยทำให้เราเจ็บป่วยง่ายเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายดีกว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไว้จะได้ต่อต้านกับเชื้อโรคที่จะเข้ามาในร่างกายเราได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะไม่มีโลกอาจจะเป็นล่ามมาเสิร์ชแต่ถ้าไม่มีฤทธิ์พวกเราจะเสียใจนะคะ
โอ้ยซึ้งอ่ะ
ก็เดี๋ยวตามไปเนาะเออค่ะขอบคุณหลายนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ รอลึกมากเลย ท่านี่ประจำเลยนะ ใช่ไปเลยน้ำแม่เนาะ